การนอนเป็นกิจวัตรประจำวันที่สำคัญที่เราต้องทำเป็นประจำทุกวัน เรียกได้ว่าช่วงเวลาของชีวิตของเราส่วนใหญ่ต้องใช้ไปกับการนอน แต่ละคนก็มีท่านอนที่แตกต่างกันออกไป การนอนหลับของเราสามารถบ่งบอกถึงบุคลิกของเราได้มากมาย เราจึงสามารถทายนิสัยจากท่านอนได้ด้วย โดยเฉพาะท่านอนของเราที่เป็นพฤติกรรมที่เราทำทุกคืนโดยที่ไม่รู้ตัว ลองนึกท่านอนที่คุณชื่นชอบ หรือลองถามจากคนใกล้ตัวที่เคยเห็นคุณนอนว่าปกติคุณมักจะนอนท่าไหน แล้วมาดูกันว่าท่านอนแบบนี้บ่งบอกถึงนิสัยอะไรได้บ้าง เราจะพาทุกคนไปสำรวจนิสัยของตัวเองและคนที่คุณรักผ่านท่านอนที่คุณนอนเป็นประจำ นอนหงายเป็นท่านอนเบสิกที่สุดของทุกคน ซึ่งใครจะไปรู้ว่าแท้จริงแล้วคนที่นอนท่านี้มักจะเป็นคนที่ค่อนข้างมั่นใจในตัวเองสูงเลยทีเดียว ด้วยการนอนแบบเปิดหน้าไม่มีอะไรปิดบัง ทำให้เขาหรือเธอคนนี้เป็นคนที่มีนิสัยตรงไปตรงมาพอสมควร ด้วยความมั่นใจและความตรงไปตรงมานี้ ทำให้คนเหล่านี้เป็นคนที่ใช้ชีวิตได้อย่างแข็งแกร่ง และก็แอบดื้ออยู่ไม่น้อยเลยทีเดียว นอนกางแขนกางขา ถ้าการนอนหงายคือการนอนแบบพื้นฐาน การนอนแบบกางแขนขาก็คือการนอนหงายแบบ up level เป็นท่านอนเหมือนกำลังโบยบินบนที่นอน คนที่ชอบนอนแบบนี้เป็นคนที่รักอิสระไม่ชอบให้ใครมาบังคับใดๆ รักในความสะดวกสบาย และมีสไตล์เป็นของตัวเอง เพราะการนอนกางแขนกางขานั้นทำให้ร่างกายได้ยืดออกอย่างเต็มที่ รู้สึกสบายตัว แบบที่ไม่ต้องกังวลเรื่องใดๆ นอนคว่ำ ตรงกันข้ามกับการนอนหงาย คนที่นอนคว่ำนั้นจะเป็นคนที่ค่อนข้างปิดกั้นตัวเอง โดยพวกเขาเหล่านี้มักจะรักตัวเองมาเป็นเบอร์หนึ่ง ทำให้คนที่นอนคว่ำนี้มักจะชอบให้คนมาเอาอกเอาใจ ตามใจให้มากที่สุด ส่งผลให้คนเหล่านี้อาจจะดูเหมือนเป็นคนเอาแต่ใจตัวเอง จนบางครั้งอาจดูเห็นแก่ตัวหรือใจแคบในสายตาคนอื่น แต่ที่จริงแล้วคนเหล่านี้เขาแค่รักความเป็นตัวเองเท่านั้นเอง นอนตะแคง คนที่นอนท่านี้จะค่อนข้างเป็นคนที่ระมัดระวังตัว จนกลายเป็นคนที่ขี้ระแวงและขี้สงสัยอยู่ไม่น้อย ทำให้คนประเภทนี้มีความสามารถในการมองมุมที่แตกต่างไปจากคนอื่นๆ เพราะการนอนตะแคงนี้สามารถทำได้ทั้งซ้ายและขวาไม่ยึดติดกับด้านใดด้านหนึ่งเป็นหลักนั่นเอง นอนงอตัว การนอนงอตัวทำให้ร่างกายอบอุ่นมากกว่านอนยืดตัว ทำให้คนเหล่านี้นั้นส่วนใหญ่จะเป็นคนที่ต้องการความรักความอบอุ่นจากคนรอบข้าง อย่างไรก็ตามการนอนงอตัวนี้ยังบ่งบอกถึงความอ่อนไหว เก็บตัวเองอยู่ในวงกลมร่างกายของตัวเอง ไม่เปิดเผยให้ใครเห็น ทำให้คนประเภทนี้จะไม่ค่อยกล้าเผชิญหน้ากับปัญหาเท่าไหร่นัก นอนคลุมโปง การนอนคลุมโปงคือการเอาผ้าห่มมาคลุมตั้งแต่หัวจรดเท้าไม่ให้ใครมองเห็นร่างกายระหว่างนอน คนเหล่านี้มักจะเป็นคนลึกลับ ไม่เปิดเผยตัวเองให้ใครได้รู้จักเท่าไหร่นัก อีกทั้งยังเป็นคนที่เก็บความลับไว้ในใจค่อนข้างเยอะ แต่สิ่งที่น่าตลกก็คือ คนเหล่านี้มักเป็นคนที่มีเพื่อนๆมาปรึกษาตลอดเวลา เพราะว่าพวกเขามั่นใจว่าคนกลุ่มนี้จะไม่เอาความลับของเขาไปแพร่งพรายที่ไหนอย่างแน่นอน นอนทับแขนตัวเอง คนที่นอนทับแขนตัวเองเป็นคนที่ค่อนข้างแปลก เพราะการนอนท่านี้เป็นท่าที่ประหลาดที่สุดในบรรดาการนอนท่าต่างๆ ทำให้คนประเภทนี้เป็นคนที่ชอบความโดดเด่น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือเรื่องชีวิตก็ตาม อย่างไรก็ตามการที่พวกเขาต้องการความโดดเด่น ก็ทำให้พวกเขาเหล่านี้เอาจริงเอาจังกับสิ่งที่ตนเองทำอยู่ และมีเป้าหมายในการดำเนินชีวิตที่ชัดเจนอีกด้วย ไม่มีท่านอนที่ชัดเจน กลิ้งไปเรื่อยๆ ตามความสบาย คนกลุ่มนี้เป็นคนที่มีพลังงานในตัวเองสูงมากๆ เพราะร่างกายของพวกเขาขยับไปเองตลอดทั้งคืน เพื่อให้เกิดการเคลื่อนไหวและให้ตัวเองอยู่ในท่าที่สบายมากที่สุด คนที่นอนเปลี่ยนท่าไปเรื่อยๆ เหล่านี้ อาจจะเป็นคนที่ไม่ชัดเจนในตัวเองเท่าไหร่นัก เพราะคนเหล่านี้ชอบการเปลี่ยนแปลง แต่พวกเขาก็กลายเป็นคนที่มีความยืดหยุ่นสูง และมีความคิดสร้างสรรค์แบบสุดๆ อีกด้วย